จ้าเอ๋
ใช่
สวัสดีค่ะลุงเดอ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ Where we are going today?
The road to nowhere.
<laughs> วันนี้นะคะลุง เดอ
Wherever it brings us.
ลุงเดอจะไปพาป้าหนานะคะ หัดขับรถเพราะว่าป้าหนาไม่สามารถที่จะหัดขับคนเดียวได้นะคะ ตอนนี้เพราะว่ายังเป็นอะไรนะคะ ตัว L อยู่นะคะ ก็คือยังเป็นผู้เรียนหัดขับรถอยู่นะคะ ยังไม่ได้สอบภาคปฏิบัติ ยังไม่ได้ผ่านนะคะ ก็คือต้องมีคนที่มีแบบ full license เยอะลุงเดอ ต้องมีคนที่แบบว่ามีมีใบอนุญาตเอ่อได้ใบอนุญาตขับขี่แล้วนะคะ นั่งไปด้วยนะคะ จะไม่สามารถแบบว่าขับรถคนเดียวได้นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ วันนี้ ถึงแล้วนะคะ Where we are ลุงเดอ
Enniskerry, Powerscourt,
Enniskerry Powerscourt นะคะ
Garden.
โอ้ยกว่าจะถึงจะเพื่อนๆ เพราะว่ามาทางมาทางน้อยเนาะไม่ได้ มาทางมอเตอร์เวย์
Did you lock the car?
not yet. ต้นไม้ต้นใหญ่มากสิ big tree ลุงเด้อ
Yeah, yeah. I think you videoed that one the last time as well. Videoed here already.
No, not yet.
Oh. The Powerscourt, yeah. Yeah. Not too bad actually.
Yeah.
อันนี้บรรยากาศหน้าร้านนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้เป็นวิวนะคะ ด้านหลังนะคะ ของร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งทานทีนะคะ ก็คือเป็นชานะคะ แล้วก็มีอาหารว่างเล็กๆน้อยๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวกำลังสั่งอยู่นะคะเพื่อนๆจ้ะมาแล้วนะคะ อาหารของเราแล้วก็ชาสองแก้วนะคะ
อืมหล่อจัง <laughs>
อาหารพร้อมแล้วก็กินเลยแล้วกันค่ะเพื่อนๆจ้ะ
Stand.
Surely, yeah.
มันย้อนแสงค่ะเพื่อนๆ เป็นแรปนะคะ แบ่งกันคนละครึ่งค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านี้กินแบบว่าครัวซองกับเอ อันนี้มาแล้วนิดนึง
Like a love heart, look, in the middle.
ลุงเดอก็ได้เนาะเรียกสนแก้วยังก็อันเพิ่นกินเบียร์เลยจ้ะอันนี้เป็นที่นั่งด้านนอกนะจ๊ะเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้ที่ไปเนี่ยอากาศแบบว่ามันจะเย็นๆนิดนึงก็เลยไม่ได้ออกไปนั่งข้างนอกกันเด้อจ้า ก็เลยนั่งกินอยู่ข้างในกันจ้ะ
Enjoy ลุงเดอร์
It is cold. It's only still March. Is that April? Yeah.
April.
Yeah. It's lovely though.
Nice.
Nice and romantic.
Romantic.
It's like cocoa.
<laughs>
Cold like cocoa.
เสียดายวันนี้อากาศไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ มีเมมีเมฆนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าก็สวยงามนะคะ เป็น Garden ค่ะ ถ้าเกิดว่าเข้าไปข้างในนะคะ ต้องจ่ายค่าตั๋วนะคะเพื่อนๆ
อันนี้พอดีขออนุญาตพนักงานนะคะออกมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อถ่ายสวนสวยๆให้เพื่อนๆดูนะจ๊ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่ได้แบบว่าเผื่อเวลาว่าจะมาเดินนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อตั๋วเข้าไปเดินในสวนกัน อันนี้ก็กินเสร็จกันแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ด้านหน้าของร้านอาหารแล้วนะคะเพื่อนๆ พอดีลุงเดอบอกว่าเธอบอกให้ป้านาถ่ายวิวสิ วิวสวยดีนะคะ ก็เลยถ่ายแบบว่าเป็น สามร้อยหกสิบ องศามาให้เพื่อนๆดูนะคะ มันจะเป็นแบบว่าลาน ตรงนู้นจะเป็นที่สนามกอล์ฟที่เขาตีกอล์ฟกันนะคะ จะเป็นลานกว้างเลยนะคะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะ
ทานของว่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะคะ ตอนนี้กำลังขับกลับนะคะเพื่อนๆ นี่ผ่านร้านอาหาร ผ่านร้านอาหารที่เราเข้าไปกินเมื่อกี้นี้ค่ะ Coffee Shop นะคะ
And that's the home building of
Somebody live in there.
somebody living there.
Okay.
Yeah. The family that had tennis. There's a golf club.
Yeah, many people there.
Many people there in the golf course.
Who is driving, ลุงเดอ
Wasn't as driving. We'll just have a look at the driver. Our chauffeur today is Wazana McNoy. She is driving very carefully. She might give us an old wink.
Yeah.
There we have a wink.
ก็คือประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อ
Okay.
ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆ กำลังหัดขับรถค่ะ
Leaving.
ขับไม่เร็ว
And on the right hand side, then that's the spa over there. Oh. A lot of trees, so I'll just stop here now a sec, yeah? Do you want me to continue now?
No, it's okay now. Yeah.
Yeah, okay.
Oh, the view is good.
Lovely view.
Lovely view.
Yeah, good. ขับรถชมวิวนะคะเพื่อนๆจ้ะ ทางกลับบ้านค่ะทางออก
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้ป้าหนากับลุงเดอด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ